ก็สวัสดีคณะท่านกรรมการแล้วก็เพื่อนๆที่รับฟังทุกคนนะคะหนูนางสาวพลอยไพลินวรมนค่ะและนางสาวลักขิกาเหมือนจิตค่ะวันนี้ สองคนจะมาเป็นตัวแทนในการนำเสนอโครงงานคุณธรรมเรื่องเพื่อนขอร้องมาเรียนกันเถอะค่ะปัญหานะคะก็คือเด็กไม่ค่อยเข้าเรียนออนไลน์ค่ะอันนี้เป็นรูปภาพประกอบนะคะก็คืออันนี้มีการบันทึกการเข้าเรียนในสัปดาห์แรกนะคะก็คือยกมาให้เห็นว่าในสัปดาห์แรกที่เราบันทึกเนี่ยมีปริมาณที่เด็กค่อนข้างที่จะเข้าน้อยพอสมควรนะคะค่าเฉลี่ยก็อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด นะคะโดยคิดเป็นร้อยละก็คือ หกสิบเจ็ดจุดห้าเจ็ด นะคะสาเหตุของปัญหานี้ก็คือเด็กส่วนใหญ่นะคะก็อาจจะอยู่ในช่วงที่ปรับตัวไม่ทันในการเรียนออนไลน์นะคะหรือว่าตื่นไม่ทันตื่นสายอะไรอย่างเงี้ยค่ะวัตถุประสงค์นะคะก็ เพื่อให้นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับแปด นะคะมีค่าเฉลี่ยการเข้าเรียนที่ ดีขึ้นนะคะโดยค่าเฉลี่ยต่อคนนะคะอันนี้เป็นตารางที่หนูได้สรุปมาให้นะคะว่าแต่ละคนมีการเข้าเรียนเป็นยังไงบ้างโดยนับจำนวนในแต่ละคาบนะคะก็คือนับเป็นจำนวนคาบให้เห็นเลยค่ะว่าวันนี้เข้าเรียนกี่คาบแล้วก็ รวบรวมแล้วก็ทำออกมาเป็นร้อยละค่ะโดยที่จะบันทึกทั้งหมดสี่สัปดาห์หรือว่ายี่สิบแปดวันนะคะเป้าหมายก็คืออยากให้นักเรียนชั้นม สี่ทับแปดนะคะจะต้องมีผลค่าเฉลี่ยและก็คิดเป็นร้อยละร้อยเพิ่มขึ้นในแต่ละสัปดาห์นะคะโดยมีนักเรียนทั้งหมดสี่สิบเอ็ดคนนะคะอันนี้เป็นตารางที่หนูได้สรุปแล้วก็รวบรวมมาให้นะคะว่าในแต่ละวิชาในแต่ละวันมีนักเรียนเข้ากี่คนและค่าเฉลี่ยในวันนั้นมีเท่าไหร่บ้างค่ะแล้วก็สรุปออกมาในแต่ละสัปดาห์ให้ค่ะ
หลักธรรมพระราชดำรัสนะคะ ความรู้ที่ศึกษามีอยู่สามส่วนค่ะ คือความรู้วิชาการ ความรู้ปฏิบัติการ และความคิดอ่านตามเหตุผลความเป็นจริง ซึ่งแต่ละคนควรเรียนรู้ให้ครบ เพื่อสามารถนำไปใช้ใน การประกอบกิจ การงานและ แก้ไขปัญหาทั้งปวงได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ อิทธิบาทสี่ ฉันทะ คือความเต็มใจ วิริยะคือการแข็งใจ คือการแข็งใจทำ สาม จิตตะ คือมีความตั้งใจทำ สี่ วิมังสา คือเข้าใจธรรมค่ะ
ส่วนคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนนะคะพฤติกรรมเชิงบวกก็คือการเข้าเรียนออนไลน์ที่ตรงเวลานะคะส่วนอัตลักษณ์ก็คือเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่เป็นศิษย์ที่ดีของครูอาจารย์แล้วก็เป็นคนดีของสังคมค่ะอันนี้เป็นรูปภาพประกอบภาพบรรยายภาพบรรยากาศในการเรียนนะคะ
การดำเนินการกิจกรรมนะคะ วิธี แก้ไขปัญหา หนึ่ง ประชุมนักเรียนและปรึกษาครูประจำชั้น สอง สรุปปัญหาและแบ่งหน้าที่ในการรับผิดชอบ สาม ตั้งหัวหน้ากลุ่มย่อยเพื่อช่วยติดตาม เพื่อช่วยกระตุ้นโดยให้หัวหน้ากลุ่มคอยให้กำลังใจติดตาม ให้การช่วยเหลือในการเข้าเรียน สี่ ประชุมงานของแกนนำในทุกสัปดาห์ ห้า บันทึกผลการเข้าเรียนแจ้งข้อมูลให้ครูประจำชั้นและผู้ปกครองช่วยดำเนินการติดตามและช่วยให้กำลังใจค่ะ
วิธีวัดและประเมินผลนะคะ วิธีการประเมินก็คือนำจดบันทึกการเข้าเรียนในแต่ละวันนะคะ มาหาค่าเฉลี่ยแล้วก็ร้อยละนะคะ ให้ครบ สี่ สัปดาห์หรือว่าทั้งหมด ยี่สิบแปด วันนะคะ มาหาค่าเฉลี่ยแล้วก็ร้อยละในแต่ละสัปดาห์ค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการประเมินก็คือแบบบันทึกการเข้าเรียนนะคะ ช่วงเวลาในการบันทึกก็เป็นช่วงที่เข้าเรียนตามตารางสอนปกตินะคะ ทุกวัน อันนี้เป็นภาพประชุมนะคะ ตอนที่ปรึกษาครูประจำชั้นนะคะ ส่วนภาพทางขวามือเป็นตัวอย่างในการแจ้งข้อมูล การเข้าเรียนให้ผู้ปกครอง แล้วก็ครูประจำชั้นได้ทราบนะคะ ส่วนภาพทางซ้ายมือนะคะ เป็นภาพการประชุมของแกนนำนะคะ ในทุกสัปดาห์ จะมีการอัปเดตงานต่างๆนะคะ ในห้องเรียน ส่วนภาพทางขวามือนะคะ เป็นรายชื่อกลุ่มย่อยที่ เอ่อ คุณครูได้ตั้งหัวหน้ากลุ่ม แล้วก็ เอ่อ มีการโหวตว่าใครจะอยู่ เอ่อ กับหัวหน้าคนไหนค่ะ โดยที่หัวหน้ากลุ่มนะคะ จะมีการรับผิดชอบลูกทีมของตัวเองค่ะ ส่วนรูปภาพสองรูปนี้นะคะ เป็นตัวอย่างแบบบันทึกการเข้าเรียนนะคะ ที่ผู้ปกครองและคุณครูนะคะ จะได้เห็นในทุกสัปดาห์แล้วก็ทุกวันค่ะ ส่วนผลการดำเนินงานนะคะ ในส่วนของอินโฟกราฟิกนะคะ ขออนุญาต เอ่อ ตัดน้องเขาออกเป็นสองส่วนนะคะ เพราะว่ารูปภาพค่อนข้างที่จะยาวนะคะ ในส่วนของการดำเนินงานนะคะ เริ่มบันทึกการเรียนตั้งแต่วันที่ สิบหก เดือนสิงหาคมนะคะ ถึงวันที่ สิบ เอ่อ กันยายนนะคะ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ โดยที่นักเรียนทั้งหมดนะคะ มี สี่สิบเอ็ด คนนะคะ ในสัปดาห์แรกจะมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด โดยคิดเป็นร้อยละก็คือ หกสิบเจ็ดจุดห้าเจ็ด นะคะ สัปดาห์ที่สอง มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบจุดหนึ่งห้า นะคะ โดยคิดเป็นร้อยละก็คือ เจ็ดสิบสามจุดห้าสี่ สัปดาห์ที่สามนะคะ มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบเอ็ด นะคะ โดยคิดเป็นร้อยละก็คือ เจ็ดสิบห้าจุดหก ค่ะ สัปดาห์สุดท้ายนะคะ คือสัปดาห์ที่สี่ มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบจุดสอง ค่ะ หรือว่าคิดเป็นร้อยละก็คือ เจ็ดสิบสามจุดหกห้า ค่ะ ส่วนสรุปผลการดำเนินงานนะคะ หลังจากที่ได้ทำโครงงานคุณธรรมแล้วนะคะ ปรากฏว่าเพื่อนๆนะคะ มีพัฒนาการตัวเองที่ดีมากขึ้นนะคะ มีความรับผิดชอบมากขึ้น แล้วก็สนใจที่จะเรียน มีการตอบคำถามนะคะ โดยทั้งนี้นะคะ ก็เป็นผลมาจากการที่เราแบ่งกลุ่มย่อยนะคะ โดยที่ให้หัวหน้าในแต่ละกลุ่มมีการติดตามงาน ให้กำลังใจ มีการช่วยเหลือนะคะ ในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ข้อเสนอแนะนะคะ ก็ควรที่จะนำวิธีการแบ่งกลุ่มย่อยนะคะ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการแก้ไขปัญหาเรื่องอื่นๆ เช่นการส่งงานหรือว่าการจัดระเบียบต่างๆนะคะ ข้อที่สองนะคะ ก็ยังมีส่วนน้อยนะคะ ที่ยังไม่ได้ให้ความร่วมมือกับ เอ่อ ทางหัวหน้าที่แบ่งกลุ่มย่อยนะคะ ก็อยากจะให้ อาจจะให้ เอ่อ ผู้ปกครองหรือว่าคุณครูประจำชั้นนะคะ ช่วยอบรมตักเตือนนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจในการเรียนค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ